สวัสดีค่ะนักเรียน บทเรียนต่อไปเราจะพูดเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ เราจะเรียนการดูแลผู้สูงอายุในภาวะปกตินะคะ ในภาวะปกติและอาหารสำหรับผู้สูงอายุ จริงๆในภาวะปกติแล้วเนี่ย เมื่อเป็นผู้สูงอายุ จริงๆรัฐบาลเรามีการจัดหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะ นักเรียนจะเห็นในโดยทั่วไปเช่นเงินผู้สูงอายุนะคะ พวกนี้นะคะเกี่ยวกับเงินผู้สูงอายุ แล้วก็การจัดหน่วยส่งเสริมสุขภาพ จัดกิจกรรม เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีเสริมรายได้ผู้สูงอายุ มีกฎหมายผู้สูงอายุ นั่งรถไฟฟรีอะไรอย่างนี้ ซึ่งซึ่งมีหลายอย่างที่เขาดูแลการรักษาฟรีสำหรับผู้สูงอายุ อันนี้ นักเรียนดูได้นะคะ หลายอย่างอาจจะมีกิจกรรมเสริมนอกจากในหนังสือตำราที่ของนักเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีอีกอย่างเสริมมาในช่วงนี้นะคะ อีกเยอะแยะ ทีนี้ เมื่อเรามาพูดถึงปกติแล้วอาจารย์จะพูดถึงการนอนหลับในผู้สูงอายุคร่าวๆนักเรียนอาจจะไปอ่านเอานะคะ การนอนหลับในผู้สูงอายุจะนอนหลับไม่เหมือนเราละ วิธีการนอนหลับเขาหลับลึกจะน้อยนะคะ แล้วก็หลับยากช่วงเวลาการหลับจริงๆเขาเรียกว่า deep sleep นี่มันน้อยกว่าของพวกเรานะคะผู้สูงนอนหลับก็ไม่เป็นเวลา ตื่นก็ไม่เป็นเวลานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะมาดูกันว่าที่อาจารย์จะพูดถึงการหลับผิดปกติมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ไม่ได้เกิดแต่ผู้สูงอายุอย่างเดียวนะคะ แต่อาจารย์จะกล่าวถึงว่าการหลับผิดปกติของมนุษย์เราเนี่ย คือเขาได้แบ่งไว้เป็นยังไงบ้าง อันหนึ่งก็คือการนอนหลับ การนอนไม่หลับหรือว่า insomnia ซึ่งจะเกิดในผู้สูงอายุค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คือผู้สูงอายุจะมีอาการแบบนี้มาก คือเป็นการนอนช่วงสั้นๆ เขาจะนอนหลับไม่สนิท ตื่นเร็วนะคะ ถ้าการนอนหลับที่มากกว่าหนึ่งเดือนนี่ส่วนใหญ่เขาจะได้รับยานะคะ ไม่ว่าจะคนผู้สูงอายุหรือคนปกติทั่วไปก็ตาม อันที่สองคือการนอนหลับมากหรือนอนมากเกินไปก็จะมีการหาวหรือว่า hypersomnia ก็จะเป็นว่าพวกนี้จะมักจะเป็นเวลากลางวันนั่งหาวตลอดอันนี้จะเป็นได้ อันต่อมาคือการนอนหลับที่หยุดหายใจขณะหลับ อันนี้น่ากลัวนะคะ บางคนเหมือนหยุดหายใจไปเลยเหมือนคนเสียชีวิตได้ชั่วคราวนะคะ แต่ปกติแล้วก็จะมากกว่าสิบวินาที เขาเรียกว่า sleep apnea นะคะ ต่อมาคืออันนี้ถ้าเกิดว่ามี sleep apnea เดี๋ยวบางคนถึงกับต้องรักษานะคะต้องไปพบคุณหมอ ต่อมาคือ narcolepsy อันนี้เป็นการนอนหลับไม่ถูกกันเช่นการหลับในขณะขับรถอยู่ดีหลับบูบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือนั่งนั่งอยู่ก็หลับได้อันนี้น่ากลัวนะคะบางทีคุยคุยไปนี้หลับนะคะอันนี้เขาเรียก narcolepsy นะคะต่อมาคือ parasomnia เป็นการเขาเรียกว่า เช่นการละเมอการหลับและละเมอนะคะพวกนอนผวาแล้วก็ลุกมาเดินได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียก parasomnia นะคะ ทีนี้มันมีผลนะคะผลจากการที่ถ้าสมมติว่านักเรียนไม่ได้หลับ แม้กระทั่งนักเรียนไม่ต้องพูดถึงผู้สูงอายุนะคะคนทั่วไปก็เหมือนกัน เมื่อการนอนหลับที่ผิดปกติไปจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อยล้าคลื่นไส้อาเจียนท้องผูกเวียนศีรษะกล้ามเนื้ออ่อนแรงภูมิต้านทานร่างกายลดลง นะคะจะสังเกตบางคนนอนไม่หลับตื่นมาเป็นหวัดไข้หวัด การรับรู้บกพร่องประสาทหลอนนะคะประสาทนะคะประสาทหลอนการทำงานที่ขาดประสิทธิภาพและขาดสติได้ อันนี้เป็นผลเกิดจากการนอนหลับที่ผิดปกตินะคะ อาจารย์จะข้ามไปถึงปัจจัยเลยนะคะ แต่จะพูดคร่าวๆก็ได้ว่าคนคนที่เป็นนอนหลับผิดปกติหรือว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะเป็นไงคะเขาจะตื่นเร็วก็ตื่นเร็วมากตื่นเป็นหนึ่งถึงสองครั้งต่อวันซึ่งในวัยเราอาจจะไม่มีนะคะบางทีชอบนอนกลางวันไปนอนกลางคืนแล้วก็ตื่นตีสองตีสามตีหนึ่งบางคนก็ตื่นแล้วอันนี้คือลักษณะการนอนของผู้สูงอายุนะคะ ทีนี้ปัจจัยที่มีผลต่อการนอนไม่หลับของผู้สูงอายุเนี่ยอันนี้อาจารย์อยากให้ทราบเพราะว่าอยากจะให้ช่วยกันดูแลในด้านนี้นะคะ ในการปัจจัยด้านภายด้านร่างกายของคนไข้มีอะไรเช่นมีโรคประจำตัวเจ็บปวด นะคะหรือการลุกขึ้นปัสสาวะบ่อย มียาบางชนิดที่มีผลกินแอลกอฮอล์ อ่าหรือดื่มกาแฟแอลกอฮอล์ก่อนนอน วิตกกังวลมีภาวะเครียด มีภาวะซึมเศร้าด้านจิตใจอันนี้ก็จะมีผลกับการนอนไม่หลับนะคะต่อไปคือปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกเช่นมีเสียงรบกวนมีกลิ่นเหม็นจากสิ่งแวดล้อม นะคะ หลายๆอย่างลักษณะที่นอนแข็งเกินไปนุ่มเกินไปอันนี้ก็จะมีผลต่อการนอนหลับของผู้สูงอายุนะคะ ทีนี้การดูแลเพื่อส่งเสริมการนอนหลับผู้สูงอายุเราจะดูแลยังไงนะคะให้ผู้สูงอายุได้นอนหลับ ได้ให้มากที่สุด ไม่เกิดภาวะที่เขาเรียกว่าโรคนอนไม่หลับหรือภาวะ ปัญหาตามมานะคะ อันที่หนึ่งก็คือวิธีการส่งเสริมนะคะหลีกเลี่ยงการนอนกลางวันนี่เป็นปัญหามากอาจารย์เจอใน ผู้ใหญ่ที่ดูแลใกล้ชิดหลายๆคนหรือแม้กระทั่ง nursing home เองที่อาจารย์เจอนะคะ ก็จะเจอว่าชอบนอนหลับกลางวันค่ะ ลองปลุกมาทำกิจกรรมกลางวันไม่ค่อยพอใจ แต่เราก็ต้องทำแต่ทำยังไงที่จะปลุกไม่ให้เขานอนกลางวันโดยที่เขาไม่พอใจเราอันนี้เป็นคำถามที่อาจารย์ให้ไปคิดนะคะที่เราจะต้องเรียนแล้วก็ศึกษาให้ดีแล้วว่า เอ๊ะจะทำยังไงเวลาไปบอกว่าคุณยายอย่านอนกลางวันนะคุณตาอย่านอนกลางวันนะอันนี้มันจะมีผลกับกลางคืน นอนไม่หลับนะคะนักเรียนจะพูดยังไง ก็คือพยายามดึงค่ะดึงเขาออกมาจากการนอนกลางวันพาไปทำกิจกรรมมั่งที่เขาชอบหาเรื่องเขาเรียกว่า ดึงดูดหรือจูงใจนั่นแหละไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ อันที่สองเข้านอนและตื่นตรงอ่ะเวลาหมายความว่ายังไงให้พยายามจัดเวลานอนเช่น สามทุ่มนอนแล้วนะคะหรือสี่ทุ่มนอนแล้วไปตื่นที่ตีห้าอันนี้เป็นกิจการจัดเวลาการตื่นและก็นอนให้ตรงเวลา ต่อมาการจัดสถานที่สงบและผ่อนคลาย สถานที่นอนไม่ควรมีเสียงรบกวนไม่ควรจะมีทีวีในห้องนะคะที่ทำเป็นการรบกวนการนอนหลับของผู้สูงอายุนะคะ ต่อมา ที่นอนและหมอนไม่แข็งหรือนิ่มเกินไป นะคะพยายามให้พอดีกับการลองกดดูหรือสัมผัสดูก็ได้นะคะ ต่อมาห้าสวมเสื้อผ้าแบบสบายเป็นผ้าฝ้ายไม่คับนะคะหรือแน่นเกินไปนะคะ ต่อมาก็คือที่หกงดเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของเฮโรอีนอ่าไม่ใช่คาเฟอีนค่ะตัวนี้ก็คือคาเฟอีนนะคะนักเรียน คาเฟอีนแล้วก็พวกแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปแก้นักเรียนในนักเรียนของนักเรียนจะเป็นคาเฟอีนกับแอลกอฮอล์นะคะ อันที่เจ็ดหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ก่อนนอนนะคะ อันที่แปดคือรับประทานอาหารมื้อเย็น ให้ปริมาณพอเหมาะเป็นอาหารย่อยง่ายนะคะไม่รบกวนต่อการลุกขึ้นมาฉี่บ่อย หรือมีผลต่อระบบการย่อยนะคะ ต่อมาคือการนอนในท่าที่เหมาะสมให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย จัดท่านอนบางคนชอบนอนงอตัวแล้วเขาก็จะปวดหลัง นักเรียนพยายามจัดนะคะและดูแลก่อนที่เขาจะนอนนะคะต่อมาก็คือมีการผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนนอนนะคะให้เขารีแลกซ์ก่อนหรือว่า กิจกรรมง่ายๆนะคะหรือจัดท่าที่ดูแล้ว กล้ามเนื้อเขาไม่เกร็งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนนอนต่อมาคือมีกิจกรรมทำในช่วงกลางวันเช่นออกกำลังกายเบาๆ เดินเล่นในสวน ทำกิจกรรมปลูกผักนะคะ พวกนี้ก็จะทำเป็นการที่หรือว่าทำกิจกรรมมาได้ ก็อย่างเช่นบางคนมีเย็บผักถักร้อยอะไรอย่างนี้นะคะหรืออ่านธรรมะอ่านหนังสือพิมพ์ให้เขาฟังนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการนอนกลางวันนะคะ สิบสองคือมีอาการถ้ามีการเจ็บปวดจากพยาธิสภาพจากโรคประจำตัวเขาอยู่ ก็ควรจะให้ทานยาก่อน ต่อมาหลีกเลี่ยง การดูโทรศัพท์หรืออ่านหนังสือที่ตื่นเต้นหรือดูทีวีเกี่ยวกับเรื่องตื่นเต้นหรือเร้าใจเกินไปนะคะจะทำให้ผู้สูงอายุนอนหลับยากนะคะ ที่สิบสี่คือ อาจจะต้องใช้ยานอนหลับในบางเคสนะคะในผู้สูงอายุบางคนในระยะสั้นๆถ้า การนอนไม่หลับนั้นยืดเยื้อเกินไป หรือทำให้เกิดผลตามมาจากการนอนไม่หลับมากเกินไปนะคะ พอเราพูดถึงการนอนหลับนะคะก็พูดถึงการกินนะคะการกินเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุนะคะ อาหารในผู้สูงอายุสำคัญไหมนะคะสำคัญแน่ๆนะคะแต่จะแตกต่างจากพวกเราบ้างนะคะ ก็ไม่ใช่บ้างนะคะมากทีเดียวกับการกินนะคะก็คือเรื่องพลังงาน อาหารที่มีแคลอรี่สูงมีพลังงานสูงมากเกินไป พวก คาร์โบไฮเดรตไขมันที่ไม่จำเป็นอันนี้ควรจะหลีกเลี่ยงไม่จัดให้ผู้สูงอายุในรับประทานอาหารพวกนี้นะคะ อาหารที่มีความต้องการส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่ พลังงานไม่สูงมากเช่นไม่ใช่ไขมันจากหมูหรือจากเนื้อวัว ควรจะเป็นอาหารที่มีความจำเป็นจากเช่น เมล็ดของงา นะคะพวกนี้ซึ่งผลิตจากพืชอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นไขมันที่มีประโยชน์กับผู้สูงอายุนะคะ ควรจะลดไขมันหรือคาร์โบไฮเดรตแต่ไม่ลดวิตามินและแร่ธาตุจากผักผลไม้ควรจะเหมือนเดิมแต่กรณีผลไม้ที่มีรสหวานจัดนะคะอย่างเช่นละมุด นะคะน้อยหน่า ซึ่งมีความหวานมากๆเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ หรือแม้กระทั่งทุเรียนจริงๆอยากทานทานได้แต่ไม่ในในปริมาณที่ควรจะ ลดน้อยลงนะคะ ต่อมาคือความต้องการด้านโปรตีนโปรตีนคืออะไรโปรตีนเช่นที่เราเรียนมาจำได้ไหมคะนักเรียน พืชเอ้ยไม่ใช่นะคะพืชจากพวกถั่วถ้าเป็นจากพืชนะคะจากพวกถั่วแต่ถ้าจะเป็นสัตว์ก็คือเนื้อสัตว์ไข่นะคะพวก พลังงานจากพวกเนื้อไข่นะคะหรือพืชตระกูลถั่วที่มีโปรตีนนะคะ อันนี้ให้ทานได้นะคะ แต่เป็นการเตรียมที่ สามารถย่อยได้ง่ายนะคะอย่างเช่นเนื้อเนี่ยถ้าเป็นเนื้อปลานะคะเนื้อปลาก็จะย่อยง่ายเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ต่อไปคือ ควรจะเป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่ในช่วงอยู่ในรูปของธัญพืชอย่างเช่นพวกข้าวโพดที่ ถั่วเหลืองนะคะพวกถั่วต่างๆที่ยังไม่แปรรูปอันนี้คือ ควรจะให้ผู้สูงอายุได้ ต่อมาความต้องการไขมันอันนี้ก็เหมือนไปซ้ำกับข้อแรกก็คือว่าควรจะเป็นไขมันที่มีกรดไลโนลิกสูงก็อย่างเช่นมาจากพวกน้ำมันงานะคะไขมันจากถั่วอะไรพวกนี้จะเป็นไขมันที่มีความจำเป็นนะคะกับผู้สูงอายุแล้วก็ควรให้มากกว่า ต่อมาความต้องการในวิตามินและเกลือแร่ ทานไปเถอะนะคะที่มีวิตามินทั้งหลายนะคะผักผลไม้ที่ให้พวกเกลือแร่พวก วิตามินนะคะได้นะคะในพวกนี้เนาะนะคะ อันนั้นคือการจัดอาหารเดี๋ยวอาจารย์ก็คงจะมีคลิปนะคะนักเรียนจะได้ดูต่อไปนะคะเรื่องการจัดอาหารในผู้สูงอายุควรจะจัดแบบไหนนะคะเป็นตัวอย่างคร่าวๆแต่จริงๆแล้วนักเรียนสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมหรือโทรมาหาอาจารย์ก็ได้เอ๊ะอาจารย์ ผักควรจะเป็นแบบไหนนะ ผลไม้ควรจะเป็นแบบแม้กระทั่งผลไม้บางอย่างถ้าผู้สูงอายุเคี้ยวไม่ได้ก็ควรจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆหรือนิ่มๆนะคะนักเรียนแล้วก็อาหารอย่างเช่นพวกโปรตีน ก็ควรจะทำให้เป็นที่ที่น่าทานนะคะแล้วการจัดอาหารในผู้สูงอายุอาจารย์จะพูดถึงนิดนึงนะคะการจัดอาหารในผู้สูงอายุก่อนจะดูคลิปนะคะควรครบห้าหมู่นะคะ คาร์โบไฮเดรตควรจะเป็นข้าวที่ไม่ควรไม่ควรมีน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็พวกโปรตีนควรเป็นเนื้อจากปลาหรือว่าไข่หรือนมนะคะหรือพวกถั่วเหลืองได้ไขมันก็จะเป็นจากพวกน้ำมันดอกคำฝอยดอกดอกน้ำมันจากทานดอกทานตะวันน้ำมันข้าวโพด วิตามินก็จะเป็นพวกผักผลไม้ทั่วไปนะคะแล้วก็ลดไปลดอาหารที่มีพลังงานสูงการดื่มน้ำตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ถึง สองพัน ซีซี ผู้สูงอายุควรจะได้รับนะคะแล้วก็การจัดอาหารควรจะเป็น สี่ถึงห้า มื้อต่อวันไม่ใช่สามมื้ออย่างเราเพราะเขาจะทานได้ทีละน้อยแล้วก็ ช้าด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งลักษณะอาหารควรจะนิ่มนะคะไม่แข็งไม่เหนียวเกินไป ฟันที่เขาไม่ค่อยจะมีหรือไม่แข็งแรงควรจะเคี้ยวได้นะคะ แล้วก็จัดให้มีพวกน้ำซุปน้ำแกงเสมอเวลาจัดอาหารนะคะจะได้ทานง่ายๆการจัดอาหารควรจะมีสีสันแล้วก็อุณหภูมิที่ให้ทานไม่ใช่เย็นชืดหรือร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสให้เขารับประทานอาหารพร้อมกับครอบครัวนะคะเขาก็จะได้มีความสุขว่ายังเหมือนเดิมๆอยู่ยังไม่ได้แยกเขามาคนเดียวเขายังไม่ได้โดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เวลาทานอาหารเราจะไม่เร่งนะคะผู้สูงอายุต้องรีบทานนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เขาค่อยๆทานนะคะค่อยเคี้ยวไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะได้มีความสุขการทานอาหารนะคะอันนี้คือทั้งหมด ของเรื่องการจัดอาหารผู้สูงอายุ นะคะ ทีนี้การจัดอาหารผู้สูงวัยที่คลิปนักเรียนจะดูนะคะ
สวัสดีค่ะผู้สูงอายุกินอย่างไรไม่เจ็บป่วยมีภูมิคุ้มกัน
มันค่อนอ่ามันเป็นของมหาต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่เราขอคลิปนี้มาอาจารย์คิดว่าเป็นการ์ตูนที่ที่ดูง่ายนะคะ
วันนี้สถาบันโภชนาการมีคำแนะนำค่ะ เคยสังเกตไหมคะผู้สูงอายุที่บ้านมีอาการแบบนี้หรือเปล่า
ที่ที่เราจะให้ในผู้สูงอายุนะคะ
เบื่ออาหารกินน้อยเลือกกิน อ่อนเพลียเหนื่อยง่าย
อา
ผิวแห้งเคลื่อนไหวลำบาก
อาหาร นะคะเขาจะทานได้น้อยลงนะที่อาจารย์บอกเลือกอาหารต้องเลือกอาหารเป็นอาหารที่กลืนง่าย
ถ้าใช่อาการดังกล่าว คือภาวะเสี่ยงขาดสารอาหารในผู้สูงอายุค่ะ
นะคะ
ค่ะผู้สูงอายุมีโอกาสที่จะขาดวิตามินแทบทุกชนิดที่พบบ่อยคือการขาดวิตามินซี
คนผู้สูงอายุมีภาวะเสี่ยงต่อการเสี่ยงแน่นอนนะคะมีโอกาสด้วยเพราะเขาทานอาหารไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ
มักพบในรายที่กินผักและผลไม้น้อย
เขาจะขาดวิตามินซีได้
เป็นโรคโลหิตจาง
นะคะ หรือ
เนื่องมาจากการขาดธาตุเหล็กและอีกโรคหนึ่งที่สำคัญและพบบ่อยก็คือโรคกระดูกพรุนอันเนื่องมาจากการขาดแคลเซียม
โลหิตจางก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะเพราะอย่าลืมว่ากระดูกในการข้างสั้นก็จะไม่ค่อยดีเหมือนกันเขามีโรคกระดูกพรุนด้วยนะคะเพราะจะขาดแคลเซียมนะคะพวกนี้
และมีภาวะการขาดโปรตีนวิตามินดีร่วมด้วยค่ะ
ขาดโปรตีนทำให้อะไรกล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
ไปหาสาเหตุและวิธีแก้ไขกันค่ะ
เราจะทำยังไงดีนะคะในการ
คนที่อายุมากขึ้น มีโอกาสที่จะขาดสารอาหารได้จากสองปัจจัย
ให้สารอาหารกับผู้สูงอายุนะคะ
คือร่างกายและจิตใจ ปัจจัยแรกด้านร่างกายเพราะร่างกายที่เสื่อมไปตามวัยไม่ว่าจะเป็น
อันที่หนึ่ง ที่เขาพูดถึงคือร่างกายเปลี่ยนไปนักเรียนเรียนมาแล้วฟันก็น้อยลงนะคะฟันก็น้อยลงระบบทางเดินอาหารมีการย่อยผิดปกติไป
เรื่องของฟันที่เหลือน้อยลงทำให้มีปัญหาในการบดเคี้ยวอาหาร ส่งผลให้ขาดสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน
อันนี้ จะทำให้อะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการเลือกทานอาหารนะคะการเลือกทานอาหารก็ควรจะเลือกทานอาหารที่อ่อน
ฉะนั้นอาหารสำหรับผู้สูงอายุ จึงควรเป็นอาหารอ่อน เคี้ยวง่ายหรือมีขนาดชิ้นที่เล็กลง หรือปัญหาเรื่องการกลืน เพราะความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการกลืน
ดูดซึมง่ายย่อยง่าย นะคะ
อาการคือเคี้ยวๆอยู่แล้วสำลักดื่มน้ำเหลวๆจะกลืนไม่ได้
การกลืนอาหารของผู้สูงอายุก็เปลี่ยนไปนะคะนักเรียนเพราะว่ากล้ามเนื้อทุกอย่างอ่อนแรงนะคะ
กลืนไม่ทันเพราะน้ำจะไหลเร็วมากขณะที่กล้ามเนื้อช่วยในการกลืนขยับไม่ทัน
เคี้ยวก็ลำบากเกิดการสำลักได้นะคะ
น้ำจะเข้าไปอยู่ในหลอดลมได้ง่าย เกิดการสำลักทำให้ไม่อยากกินอาหารถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะต้องมีการใส่สารที่เพิ่มความข้นหนืดในน้ำเพื่อให้การไหลของน้ำเป็นจังหวะพอดีกับความสามารถในการกลืนของผู้สูงอายุนั้นในส่วนของอาหารต้องระวังไม่กินไปคุยไปค่ะ
บางครั้งมีการสำลักก็จะเข้าไปในปอดคนไข้นะคะได้เหมือนกัน ไม่ค่อยอยากกินเพราะฉะนั้นเราต้องไปเสริมอาหารเดี๋ยวนี้มีการเสริมอาหารเยอะนะคะหลายยี่ห้อที่เป็นอาหารเสริมโปรตีนให้เราอาจจะต้องมีการเสริมอาหารพวกนี้ให้กับผู้สูงอายุด้วย นะคะ
เพราะว่าโอกาสสำลักจะสูงมากกว่าคนปกติ และเมื่อสำลักเข้าไปมากๆ
เนี่ยอันนี้คือการสำลักจะเกิดอะไรขึ้นไปติดเชื้อที่ปอดได้นะคะ
ก็จะมีโอกาสติดเชื้อที่ปอดเป็นปอดบวมได้นะคะต่อไปปริมาณกรดในกระเพาะที่สร้างน้อยลงส่งผลให้การย่อยและการดูดซึมอาหารไม่ดีทำให้ขาดสารอาหารจำพวกวิตามินและแร่ธาตุได้แก่
การกินอาหารที่มีปัญหาอีกอย่างก็คือจะทำให้คนผู้สูงอายุมีการภาวะกรดไหลย้อนเนื่องจากอาหารไม่ถูกย่อยนะคะ
บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ที่มีผลต่อระบบปลายประสาทโฟเลต
วิตามินที่สำคัญบี หนึ่ง หกสิบสอง เนี่ย
ธาตุเหล็กแคลเซียมเหล่านี้ที่เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นการดูดซึมก็จะลดน้อยลงการย่อยอาหารลดน้อยลงก่อให้เกิดอาการท้องอืดท้องผูก
นะคะมีโฟเลตธาตุเหล็กแคลเซียมเนี่ยผู้สูงอายุยังต้องการนะคะยังต้องการเหมือนเดิมนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นอาหารที่เราจัดควรจะมีพวกนี้
ทำให้ไม่อยากกินอาหารดังนั้นผู้สูงอายุควรต้องดื่มน้ำให้ได้วันละ
ต่อมาก็คือผู้สูงอายุจะมีภาวะท้องผูกท้องอืดนะคะอันนี้จะสำคัญ
หกถึงแปดแก้ว เพราะน้ำเป็นส่วนที่มีความสำคัญที่ทำให้ระบบการย่อยการเผาผลาญของร่างกายเป็นปกติค่ะแต่ก็มีปัญหาอีกว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ขาดน้ำได้ง่าย
ต้องดูแลเรื่องนี้ด้วย เกิดจากอะไรการย่อยอาหารก็ไม่ดีนะคะพวกนี้ก็จะเป็นที่มาของภาวะหลายๆอย่าง
ด้วยเหตุผลก็คือความรู้สึกกระหายน้ำลดน้อยลงฉะนั้นถึงแม้จะไม่กระหายน้ำ
นะคะของผู้สูงอายุที่เราเรียน เรียนรู้มาแล้วนะคะ
ผู้สูงอายุก็ควรต้องดื่มน้ำให้ได้วันละหกถึงแปดแก้วนะคะ
หนึ่งวันนะคะ
ปัจจัยที่สองด้านจิตใจจิตใจมีผลต่อการกินอาหารผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกเบื่ออาหารทางแก้ก็คือหากิจกรรมยามว่างทำให้จิตใจเป็นสุข
ควรจะกินอย่างน้อยนะคะ พันห้าถึงสองพันซีซี ต่อมาการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจที่มีผลกับอาหารคือเบื่ออาหาร นะคะภาวะเบื่ออาหารนะคะขาดผู้กินด้วยนะคะเคยมีลูกหลานเยอะๆก็ตอนนี้ต้องอยู่คนเดียวนะคะ
พบปะสังสรรค์กับครอบครัวและผู้ใกล้ชิด หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเดินออกกำลังนอกบ้านก็ดีนะคะ
จริงๆแล้ววิตามินดีเรามาจากแสงแดดเนาะนักเรียนก็ควรจะได้รับ อันนี้ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยมหิดลที่ได้ยืมคลิปตรงนี้มานะคะ ที่พูดมาทั้งหมดนั้นก็คือปัญหา ปัญหาของผู้สูงอายุว่าทำไมไม่อยากทานข้าวนะคะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจอดตรงนี้ทำไมฮะจอดตรงนี้ทำไมทำไม ฮะ
อาจารย์อยากจะขอสรุปเรื่องการรับประทานอาหารในผู้สูงอายุไว้
ทำไมไม่ไปจอดตรงนู้น มองมันเย็นๆ
<coughs> นะคะ ในตรงนี้ก็คือว่า
ต่อไปนี้
ให้เรา ให้เราคำนึงถึงว่าปัจจัยที่มีผลต่อการกินอาหารของผู้สูงอายุนั้น
เฮาสิบ่ให้เรื่องผลประโยชน์มาอยู่เหนือความเป็นมนุษย์เด็ดขาด เฮาสิเอาลูกค้าเป็นตัวตั้ง
มีอะไรบ้าง ภาวะอะไรที่เกิดกับผู้สูงอายุ
เขาอยากได้อีหยัง เขาเลือกแบบใด
นะคะก่อนที่
เฮาสิฟังเสียงเขา
เราจะมาเรียนรู้ว่าเอ้ยทำไมผู้สูงอายุกินยากจังเลยทำไมไม่ทานทำไมอย่างงู้นอย่างนี้เราพอ
อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่ได้
รสชาตินี้แหละ
จะทราบแล้วนะคะที่มา
ที่คนไทยต้องการ
ที่ไปคืออะไร
เหมือนกับสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือ
ในขณะเดียวกัน ร่างกายของผู้สูงอายุก็ยังต้องการสารอาหารวิตามินเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เพียงแต่ลดพลังงานลง
ที่อร่อยเผ็ด มัน เค็มพอดี แบบที่คนไทยชอบ
นะคะ ดังนั้น
ใหม่สแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือ
หลักสำคัญในการหัวใจของการจัดอาหารก็คือจัดให้ครบห้าหมู่เหมือนเดิมให้เวลากับผู้สูงอายุจัดหลายๆมื้ออาหารที่นิ่มย่อยง่ายนะคะ
ลองเลย และขอแนะนำอีกรสที่ไม่ได้อยู่ในนั้น รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่น อร่อยเหมือนกันเลย
จัดกิจกรรมการกินอาหารของเขา ดูสภาวะความพร้อม การกินอาหารควรจะ มีเขาเรียกว่าอะไรมีเวลาให้เขานะคะให้ดูแลเขานะคะช่วงที่ทานอาหารระวังการสำลักอาหารของผู้สูงอายุอันนั้นคือหัวใจการจัดอาหารเลยนะคะ อันนี้อาจารย์จะขอจบเรื่องหัวข้อของการ จัดอาหารให้ผู้สูงอายุ นะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ หัวข้อต่อไปที่เราจะมาพูดถึงสิ่งสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุเองก็คือการออกกำลังกายให้ผู้สูงอายุนะคะอาจารย์ขอจบเรื่องการจัดอาหารการดูแลเรื่องอาหารในผู้สูงอายุเท่านี้ นักเรียนไปดูในการบ้านของนักเรียนสิ่งหนึ่งที่ไปดูคืออะไรนะที่นิ่มโปรตีนแบบไหนที่เหมาะสมผลไม้แบบไหนผักแบบไหนรูปแบบแบบไหนที่จะเหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุอันนั้นเป็นสิ่งที่เรียนต้องพึงระวัง เวลา หมู่อาหารนะคะ ให้สิ่งสำคัญของคนไข้ ลักษณะนิ่มย่อยง่ายโอเคไหมคะ อาจารย์ขอจบเรื่องการจัดอาหารของผู้สูงอายุไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ